สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา พิรมภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการ Colors of บุรีรัมย์และการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนตะวันออกเฉียงเหนือ ตามโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทย ณ ที่ว่าการอำเภอนาโพ ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายนฤชา โคสาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พลตรีสันทัศน์จันมาลา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวธนนนท์นิรามิตภริยารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.วันดี กุญชรยางคง จุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย นางกุลทรัพย์ชื่นโกสุม ประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชน นางวาทินีโคสาศรีวิไล ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนกว่า 5,000 คนเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปณิธานอันมุ่งมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการส่งเสริมผ้าไทย และงานหัตถกรรมไทยให้เป็นเครื่องมือพัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยพระองค์พระราชทานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และเสด็จไปพระราชทานแนวทางแก่สมาชิกกลุ่มโอท็อปและศูนย์ศิลปาชีพทั่วประเทศ รวมทั้งตรวจติดตามความก้าวหน้าของแต่ละกลุ่ม แต่ละจังหวัดเป็นรายภาค ซึ่งเป็นการเสด็จทรงงานเพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าการน้อมนำพระราชดำริ สู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการโอท็อปและสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ 9 จังหวัด ในกลุ่มจังหวัดภาคอีสาน ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ นครราชสีมา ขอนแก่น มหาสารคาม ยโสธร เลย ร้อยเอ็ด และจังหวัดอุดรธานี ก่อให้เกิดรายได้ที่ดีเพิ่มมากขึ้น อันส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เมื่อเสด็จถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเข้าสู่บริเวณนิทรรศการและการจัดงาน แสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทอดพระเนตรนิทรรศการวงจรการเลี้ยงไหม จากชุมชนหัวสะพานอำเภอพุทธไทยสงฆ์นิทรรศการผ้าทอลายพระราชทาน และลายอัตลักษณ์จังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้แนวคิด Colors of บุรีรัมย์และนิทรรศการผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนไทยจำนวน 30 นิทรรศการ ได้แก่กลุ่มจักสานบ้านห้วยยาง จังหวัดขอนแก่น กลุ่มทอผ้าบ้านหนองย่าปล้อง จังหวัดขอนแก่น ร้านเมืองไหม จังหวัดขอนแก่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝาย จังหวัดขอนแก่น จุฑาทิพย์ จังหวัดขอนแก่น ห้องเสื้อดีเทล จังหวัดนครราชสีมา ไหมทองสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ขยาบาติก จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มทอผ้าไหมบ้านทุ่งสว่าง จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านตาลอง หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งวัง จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ผักตบนางอนง สายกระสุน จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มผาสาทแก้ว ผ้าทอลายโบราณ จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มทอผ้าบ้านบรบือ จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ บ้านนาเฮือง จังหวัดยโสธร กลุ่มพัฒนาอาชีพหัตถกรรมหวายและผ้าทอจังหวัดเลย กลุ่มมันตาคาฟ จังหวัดเลย กลุ่มทอผ้าจันโสมา จังหวัดสุรินทร์ บ้านไหมทองเสรน ศูนย์เรียนรู้วิถีชุมชนคนกับไหม จังหวัดสุรินทร์ วิสาหกิจชุมชนตลาดไหมใต้ถุนเรือน จังหวัดสุรินทร์ ร้านเรือนรักร้อย จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มตินทองไหมไทย จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มเย็บผ้าด้วยมือศูนย์การเรียนรู้ขวัญตา จังหวัดหนองบัวลำพู ทอมนโท จังหวัดอุดรธานี กลุ่มเสงี่ยมจิตไหมทอง จังหวัดอุดรธานี แบนเพน นางพิชากร เพนพิชัยพงษ์ จังหวัดอุดรธานี กลุ่มทอผ้าบ้านโนนกอก จังหวัดอุดรธานี กลุ่มหัตถกรรมพื้นเมืองบ้านผาสิงห์ จังหวัดอุดรธานี และนิทรรศการสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จากนั้นเสด็จไปประทับในห้องทรงงานพระราชทานพระวโรกาส ให้กลุ่มผู้เฝ้ารับเสด็จขอพระราชทานคำแนะนำจำนวน 20 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มพิมนาดาจังหวัดขอนแก่น กลุ่มทอผ้าไหมบ้านแฝกโนนสำราญจังหวัดนครราชสีมา กลุ่มหัตถกรรมผ้าไหมบ้านคู่จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มสหกรณ์ผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านหัวสะพานจังหวัดบุรีรัมย์ ร้านนัฐถาผ้าไหมจังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มจักสานปู่สอนสารจังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านกำพีจังหวัดมหาสารคาม กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านโคกล่าม หมู่ 10 จังหวัดมหาสารคาม วิสาหกิจชุมชนทอผ้าจันทวาห้องแซง จังหวัดยโสธร กลุ่มจันฉายผ้าไทย จังหวัดยโสธร กลุ่มสตรีทอผ้าฝ้ายพื้นเมืองไทยดำ ฟื้นฟู จังหวัดเลย กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าไทยเลย จังหวัดเลย กลุ่มจักสานไทยเลย จังหวัดเลย ครุฑสุวรรณไหมไทย จังหวัดสุรินทร์ จันตะผ้าไหมทอมือ จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มเรือนผ้าไหมคุณรพีพันธ์ จังหวัดหนองบัวลำพู กลุ่มลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู กลุ่มสองสอน ผ้าขิดไหม จังหวัดหนองบัวลำพู กลุ่มเยาวชนทอผ้าบ้านหนองแก่ จังหวัดอุดรธานี กลุ่มผ้าชุมชนคุณธรรม วัดโนนสว่าง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งทุกกลุ่มได้ใช้สีและวัตถุดิบจากธรรมชาติตามแนวพระราชดำริแฟชั่นยั่งยืน หรือ Sustainable Fashion ที่พระราชทานแนวทางไว้ในการเสด็จเยี่ยมเยียนในปีที่ผ่านมา อันเป็นการลดภาระภาวะโลกร้อน โดยจากผลงานทุกชิ้นมีตราสัญลักษณ์ Sustainable Fashion ที่ทรงออกแบบและพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทย เชิญไปมอบให้กับทุกกลุ่มที่ดำเนินการพัฒนาผลงานตามพระราชดำริ นอกจากนี้ยังทรงมุ่งเน้นในการนำความคิดแบบ Zero Waste ซึ่งเป็นการส่งเสริมการหมุนเวียนทรัพยากรในการนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นการลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นให้เหลือน้อยลง ทั้งการใช้น้อยหรือ reduce ใช้ซ้ำหรือ reuse และนำกลับมาใช้ใหม่ recycle ทั้งนี้ในระหว่างการทรงงาน กรุณาให้คณะทำงานโครงการผ้าไทย ใส่ให้สนุกในพระดำริ ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์และผู้มีความรู้ความสามารถด้านการออกแบบ ตัดเย็บ ถักทอ และด้านสีธรรมชาติ เป็นวิทยากรให้ความรู้และคำแนะนำแก่กลุ่มทอผ้าและสมาชิกกลุ่มศิลปาชีพ เพื่อเพิ่มมูลค่าของผืนผ้าให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ยังผลทำให้มีรายได้ในการดูแลตนเอง และสมาชิกในครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตดีอย่างยั่งยืนอีกด้วย โดยภายหลังจากทรงมีพระวินิจฉัย และพระราชทานคำแนะนำเสร็จสิ้นแล้ว เสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่น จังหวัดบุรีรัมย์ ชุด สี่เผ่าไทยบุรีรัมย์ น้อมจงรัก เป็นการแสดงที่ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรม อารยธรรมกลุ่มชนชาติพันธุ์ ชาวบุรีรัมย์ทั้ง 4 กลุ่ม คือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยส่วย ไทยกุย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยเขมร กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโคราช และกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ผสมผสานผ่านนาฏยลีลาและการทำผ้าไหมที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการทอผ้าไหม ตั้งแต่ปลูกหม่อน เลี้ยงไหม ย้อมผ้ามัดหมี่และทอผ้า จนครบกระบวนการ เพราะบุรีรัมย์เป็นเมืองแห่งผ้าไหมที่ได้ถูกสืบสานรักษาต่อยอด จากรุ่นสู่รุ่น โดยการแสดงได้นำเอากันตรึมพื้นบ้าน มาผสมผสานท่วงท่าร่ายรำจังหวะสนุกสนาน ทำนองอีสานใต้ รังสรรค์ผ่านกลุ่ม LGBTQ เพื่อแสดงออกถึงความสามารถรอบด้าน และความเท่าเทียมกันในสังคม เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุขใต้ร่มพระบารมี แสดงโดยนักเรียนโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ บ้านนาโพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ กลุ่มผ้าตุ้มทอง ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ทอดพระเนตรนิทรรศการความเป็นมาและผลิตภัณฑ์ผ้า ศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ กลุ่มผ้าตุ้มทอง พร้อมทั้งทอดพระเนตรผลงานเยาวชนโอท็อปและกระบวนการย้อมสีธรรมชาติ การเขียนผ้าบาติกอีสาน โดยชื่อกลุ่มตุ้มทอง มาจากชื่อตาตุ้มทอง ครูสอนทอผ้า ซึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเน้นผ้าทอมือ ได้แก่ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ ผ้าถุง ผ้ามัดหมี่ลายสร้างสรรค์ลักษณะของการทอผ้าสะท้อนให้เห็นถึงการทอผ้าในกลุ่มคนรุ่นเก่า คือรุ่นแม่ และกลุ่มคนรุ่นใหม่คือรุ่นลูก อีกทั้งเส้นใยผ้าไหมนี้ยังเป็นไหมพื้นบ้าน สาวด้วยมือ ซึ่งยังใช้กระบวนการทำแบบดั้งเดิมผสมผสานกับการมัดลายแบบสมัยใหม่ที่เป็นลายไม่มีทิศทาง มีความใหญ่ของลาย แต่มีความลงตัวและสวยงาม กลายเป็น signature ของกลุ่มและลายสร้างสรรค์เน้นจำหน่ายให้ชาวต่างชาติ ทั้งนี้เพื่อเกิดความยั่งยืนกลุ่มผ้าตุ้มทองได้สร้างเยาวชนรุ่นใหม่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนยางโอท็อปจำนวน 2 กลุ่ม คือ 1. ฟิล์มไหมบ้านแม่ และ 2. กลุ่มทอตะวัน ตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมาสำหรับนิทรรศการ Colors of บุรีรัมย์เป็นการนำเสนอบอกเล่าถึงผู้คนในดินแดนที่เปลี่ยนไปด้วยสีสัน พลังชีวิต และความรื่นรมสมชื่อ บ้านเมืองที่ถูกก่อร่างสร้างด้วยเส้นสายแห่งความมุ่งมั่นและภาคภูมิ บ่งบอกถึงพรสวรรค์ที่ไม่ละพรแสวงของเหล่าช่างฝีมือในภูมิภาค อันรุ่มรวยด้วยศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาแห่งบรรพกาลซึ่งผู้เข้าชมจะได้สัมผัสถึงห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ ฟังเสียงสะท้อนจากกาลเวลาที่ถ่ายทอดเรื่องราวอันทรงพลังความมุ่งมั่น ฝีไม้ลายมือ และวิวัฒนาการอันงดงามของการสาวไหม ย้อมผ้า และทอผ้าไหมที่ได้รับการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นกว่า100 ปี โดยช่างฝีมือชาวบุรีรัมย์ได้รังสรรค์ผืนผ้าไหมประหนึ่งเป็นผืนผ้าใบ ถักทอสอดประสานความสดใสเบิกบานของวัฒนธรรมอีสาน และบรรยากาศแห่งการสร้างสรรค์ในทุกอณู ซึ่งทุกเฉดสีของไหมล้วนสะท้อนถึงแก่นแท้ของสีสันทิวทัศน์บุรีรัมย์ที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณอันแสนมีชีวิตชีวาของภูมิภาค ผสานความอ่อนโยนของดอกไม้พื้นถิ่น รายละเอียดของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ และความเชื่อที่หยั่งรากลึกของผู้คนในดินแดนที่ราบสูงโดยไฮไลท์ของงานได้แก่ลายผ้าพระราชทาน ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงนำพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบมาพัฒนาต่อยอดด้านการทอผ้า พื้นที่ทรงงานและกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆ เช่น กิจกรรมสาธิตการเขียนผ้าบาติก การเขียนทอง การทอเสื่อกกยกขิด มัดหมี่ลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ การปักผ้านกกระเรียน การย้อมสีผ้าธรรมชาติ และผ้าอีโคพรินท์เป็นต้น พี่น้องประชาชนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่เรื่องราวอันทรงคุณค่าของผู้คนที่เป็นลมใต้ปีกของผ้าไหมบุรีรัมย์ ซึ่งต่อลมหายใจให้ศิลปะ สิ่งทอ และสร้างความมั่นคงทางอาชีพแก่ชุมชนอีกทั้งเฉลิมฉลองความมุ่งมั่นแน่วแน่ของเหล่าแม่แม่พ่อพ่อช่างฝีมือบุรีรัมย์ในการรักษาและเสริมสร้างมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่ผ่านนิทรรศการ Colors of บุรีรัมย์ชมฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์โอท็อปอุดหนุนสินค้าของดีของขึ้นชื่อของชุมชนมากมายที่ได้รังสรรค์มาให้ช็อปกันเพลิดเพลินตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 มีนาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ หมายเลข 044666512 นั่นก็คือในส่วนของงานนิทรรศการนะคะ Colors of บุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งเป็นการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนนะคะ ก็สามารถที่จะไปชมงานกันได้สำหรับผู้ที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การหนุนเกษตรกรนะคะ เพื่อให้ก้าวสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ PGS เพิ่มขีดความสามารถดันให้เป็นต้นแบบต่อยอดการพัฒนาที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะโดยทางด้านนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังที่มีการตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS วิสาหกิจชุมชน กลุ่มผักปลอดภัยนะคะตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ก็บอกว่าปัจจุบันค่ะภาคการเกษตรต้องมีการพัฒนาที่ทันสมัยรวดเร็วเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะด้านการพัฒนาที่ดินเพื่อให้เป็นรากฐานการผลิตที่ยั่งยืนโดยทุกภาคส่วนนะคะจำเป็นที่จะต้องร่วมกันหาแนวทางปรับเปลี่ยนแนวคิดการทำงานเพิ่มองค์ความรู้ใหม่ๆปรับเปลี่ยนบริบทภาคเกษตรเพื่อที่จะเพิ่ม GDP ภาคเกษตรให้สูงขึ้นอีกทั้งจะต้องร่วมกันขับเคลื่อนการใช้พื้นที่เกษตรให้เต็มศักยภาพด้วยการจัดการผลผลิตการเกษตรนะคะที่มีคุณภาพนำไปสู่การสร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็หลุดพ้นความยากจนรวมไปถึงภาระหนี้สินด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะทางศูนย์เนี่ยก็ยังมีการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีพัฒนาที่ดินในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้โดยมุ่งให้ความรู้ในเรื่องของเกษตรกรด้านการทำมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในนโยบายสำคัญของรัฐบาลและทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภาคเกษตรกรรมและยกระดับรายได้ของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเพื่อให้เกษตรกรได้มีการทำการเกษตรอินทรีย์แบบส่วนร่วมโดยเน้นความสำคัญของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะทางผู้ผลิตผู้บริโภคและบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานอย่างเป็นระบบนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาช่วยในการเพิ่มมูลค่าสินค้าพร้อมพัฒนาชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรปลอดภัยโดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาไทยให้ได้กินดีอยู่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับชาวนาพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะก็เน้นในส่วนของการทำเกษตรเชิงรุกยกระดับมาตรฐาน GAP นะคะสู่เกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมหรือว่า PGS วิถีชุมชนที่อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ของหมอดินอาสาที่มีศักยภาพนะคะในการจัดทำแปลงสาธิตและมีความสามารถในการเป็นวิทยากรเพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานเรียนรู้จากแปลงต้นแบบและฐานเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะนั่นก็คือในส่วนของการส่งเสริมนะคะให้เกษตรกรเนี่ยก้าวเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ PGS นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้เป็นต้นแบบต่อยอดพัฒนาที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584